สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเอ็ด แอดมินให้รูดอยู่ที่ หนึ่ง กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมสายวิ่งสายรูดมา แปด เจ็ด ในรอบพิเศษนะครับผม และก็ ห้า หนึ่ง ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมในรอบพิเศษ สำหรับในรอบปกตินะครับผม เก้า เจ็ด ในรอบ วี ไอ พี มา ศูนย์ เจ็ด นะครับผม แล้วก็ หนึ่ง สอง สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผม แอดมินจะคัดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมลงไปทางกลุ่มนะครับผม ก็ได้เฮในรอบปกติและ วี ไอ พี เด้งๆนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม ไอ ดี ไลน์นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีด เป็นกลุ่มฟรีนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องก็ถามมาเยอะนะครับผม แอดมินจะลงให้นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบสอง ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะอยู่ที่ สี่ แล้วก็ เจ็ด สำหรับ สี่ นะครับผมมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า และก็ สี่ แปด สำหรับ เจ็ด นะครับผม เจ็ด จะมี เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า และก็เจ็ดหก สำหรับตัวกันนะครับผมแอดมินจะกันให้อยู่ที่สาม สามสอง สำหรับเบิ้ลนะครับผมจะมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมมีสามสี่หนึ่ง ศูนย์สี่สาม สามเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ศูนย์เจ็ดห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์กดติดตามให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ